นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ SP Honda การเปิดตัว All New Honda CRF 300L และ All New Honda CRF 300 Rally Adventure Bike เผยราคาเริ่มต้น 145,000 บาท วางจำหน่ายแล้วตั้งแต่วันที่ 11 พฤศจิกาเป็นต้นไปที่ศูนย์ Honda Wing Center และ Honda Big Wing ทั่วประเทศ All New Honda CRF 300L และ All New Honda CRF 300 Rally พัฒนาขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Tear No End of the Road ไปทุกที่ไม่มีทาง ทะยานไปกับขุมพลังใหม่เครื่องยนต์ 4 จังหวะ DOHC ขนาด 300 ซีซี หัวฉีด PGM FI ส่งกำลังด้วยชุดเกียร์ 6 สปีด พร้อมระบบ Assist Slipper Clutch ควบคุมรถได้ดั่งใจ ช่วยป้องกันล้อล็อกขณะเปลี่ยนเกียร์ น้ำหนักรถเบากว่าเดิมถึง 5 กิโลกรัม เพิ่มความคล่องแคล่วควบคุมง่ายยิ่งขึ้น ช่วงล่างติดตั้งโช้คหน้าแบบหัวกลับขนาดใหญ่ 43 มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับระบบกันสะเทือนแบบ Pro Link รองรับการกระแทกได้ทุกรูปแบบ สำหรับ All New Honda CRF 300L ดีไซน์โฉบเฉี่ยวปราดเปรียว สไตล์รถวิบากยุคใหม่ โดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบ LED ใหม่ แบบหกเหลี่ยมเฮกซากอน พร้อมผจญภัยได้ทุกเส้นทางทั้ง On-road และ Off-road ขณะที่ All New Honda CRF 300 Rally ตัวลุยสไตล์แรลลี่ เท่แกร่งดุดัน ด้วยชุดแฟริ่งดีไซน์เฉพาะตัว ติดตั้งแผ่นรองกันกระแทกใต้ท้องเครื่อง บิดสนุกเร้าใจไปได้ไกลกว่า ด้วยความจุถังน้ำมันใหม่ถึง 12.8 ลิตร ทันสมัยด้วยไฟหน้าและไฟเลี้ยวแบบ LED AP Honda พร้อมวางจำหน่าย All New Honda CRF 300L และ All New Honda CRF 300 Rally ตั้งแต่วันที่ 11 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ที่ศูนย์ Honda Wing Center และ Honda Big Wing ทั่วประเทศ โดย All New Honda CRF 300L ราคาแนะนำที่ 145,800 บาท All New Honda CRF 300 Rally ราคาแนะนำที่ 172,200 บาท